สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกผู้ทุกคนเนาะ ก็ได้ปลามามื้อนี้ ปลาคอกับปลาดุก อันนี้ปลาดุกอันนี้ปลาคอ เอ้ยอันนี้ปลาดุก นี่ปลาคอเนี่ยอุ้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 ย อ่าฮะ เดี๋ยวสะท้องจะเอาใส่ น้ำขังไว้พ่อแม่พี่น้องเลย ที่ขังปลาคอก่อน ไปเด้อ เอาปลาใหญ่เด้อ สบายดีและสวัสดีเด้อปลาลูกทุกคน มาเอาปลาใหญ่ เอาปลาใหญ่ปลาใหญ่ เพิ่นให้มาปั่นกันนี่ โอ้ เพิ่นให้มาปั่นกัน สามโต ปลาคอปลาคอปลาคอก็คือปลาซ่อนนั่นเอง โอ้ ไฟไล่จับเอาตะพื้ตะพื้ โอ้ย มาแต่เฮือนป้า ฮะ ตัวอย่างบ่ ปลาคอได้ ปลาคอก็ปลาดุกน้อย ฉันไม่อยาก มาเอาแม่นี่ ปลาคอใหญ่ได้ยันขังไว้เพื่อลุงบุญมา ปลาคอได้ ปลาช่อน ปลาช่อนใหญ่ นี่ ฉันไล่คุบเอามัน มันหล่นลงกินนี่ มันรุดออก นี่ปลาดุกเฮ้ยถ้าเฮาขังใส่กันมันอุ้ยแต่ ถ้าขังใส่กันมันสิบ่ตายบ่วะ เดี๋ยวปลาไปให้ป้าจอยก่อน อันนี้ปลาดุก เดี๋ยวจะให้ปลาจอยสองตัวปล่อยเอาตัวเดียว ตัวใหญ่ๆใส่ปะ เห็นเนาะ ขังไว้ในคุก มีแต่ขี้เหงื่อ <laughs> ก็ไล่จับเอาเด้ ปลาดุกปลาคอ ท่านว่าอยากแกงปลาคอใส่แม่มดแดง เห็นยัง เป็นชิ้นหมู ขังใส่ขังใส่อุไว้
อู้อีไรอู้อู้เก็บปลาแดกพอดีมันตาย
กูแต่ ฮะ
พอดีมันตาย
เก็บปลาแดกแล้ว
อุใส่ปลาแดกคังปลาแดกตอนนะ แต่คางเขียดยังตาย
ขัง บอกขังปลาแดก ขังไว้ให้ปัวตัวกิน
อืมมีแต่การจิคั่วเมียนเด้อนะ
ครัวไว้บ่บ่ได้ค่ะ
เอาเลย
เอาอะไรตัวนึง กันกะแม่นอย่างนั้นมันรุดได้นะมันรุดแล้วก็ไล่คุบเอาเลย ไล่คุบเอาแล้ววันนี้แหละอันใช่มันจะมีขี้เหงื่อ จะเอาน้ำขี้เหงื่อมันออกแล้วมัน มันแข็งเลย <laughs> เห็นลงบุญ ลงบุญแล้วมักบริหักเลยเขาบริหักเลย หักมันก็ตายตัว เขาบริหักเลย เอาแล้ว มาบังดูลูกมาบังป่าใหญ่ดู ไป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 เฮ็ดหยังนี่มากองก้นกองกอยอยู่นี่อาทิตย์บ่ได้ไปโรงเรียนช่ำนี่ อาทิตย์เป็นไข้ เอาไปบังป่าปะ ป่าเต้นเอาไปไปดูไปไปบังป่าบังป่าใหญ่ปะ
เอาเลยทอง เอาปลาไปคั่วเลยนะ
มาลูก เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยอ่ะไปเบิ่งปลาใหญ่นะแม่จอยเด้อ สุดสีเขียวงามแท้มื้อนี้ โอ้แม่จอยปั้มปลาแล้วผู้ มาพี่มาพี่มาข้างนี้ลูกมาข้างนี้ เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยแม่จอยสิจับปลาได้อยู่บ่นี่ เมื่อกี้นี่ก็อาได้ไล่คุบ สิมาผัดโตนลงรถ เห็นบ่ลูก เฮ้ยโมยังบ่ตื่นบ่ นอนสักนอนแน่แท้ไอ้โมนี่ ใช่ลูก ย่านบ่ ย่านบ่ย่านป่าบ่ ย่านป่า อืม โดยโดย เออให้ไม่ให้ไม่จ้อยขังไว้ อืม คั่วแล้วก็ผ่านผ่านแล้วก็ใส่ถุงยางไว้ที่จ้อย เขาช่องฟิตยังดีกว่าเนาะ
จับได้ลูกไปลูกตัก
ขังไว้เดี๋ยวมัน
ตักมือเลยลูก
กันกะทอดหมู ทอดหมูแล้วกะตะกี้ว่าใส่ไปไปกินห้องเฮียนแล้วรถ เพิ่นเป็นไข่บ่ได้ไป ก็เลยเอาเขาไปให้เพิ่นกิน ไปกินก็กินตอนเดียวดอกไก่นั่นน้องเพิ่นกินที่ดอก
อืมจ้าลูกจ้าป้า
อืม ปลาใหญ่ปลาใหญ่
อืม
มันเด้
กินหม้อข้าวนี่
มันเด้
เดี๋ยวแม่ปิ้งกินหมูสุกกันเด้อเดี๋ยวแม่ป้อนเด้อ เออกินบ่
กิน
กินบ่ปะ เล็กน้อย
ป้าปิ้งกินนี่มันบ่มันละ เป็นกินตัวนึงเลยคือเป็นแบบจะห่างจะเฮอะ
อืมเออ
เพิ่นบ่ได้อยู่หรอกเพิ่นไปนะ
ป้านะ
อืม
เอาขึ้นไปหน้าไปเช้าเถอะ
เอาไปเพิ่นดุดจ้างคนดุดนา จ้างเขาดุดนาว่าส่งให้ แล้วปลาคอใหญ่อันสมัครขี้พุ่นนี่นี่
ไปจ่ายเองมัน
เห็ดปลาเผา
เออมาเผาไหม
เผากระทับไม่ได้กินนะมัน เผาแล้วกินรสเออให้
กะเพราไปกินรสแล้วหมูนี่ที่เจ็บเนี่ย
กันอิ่มเลย
เละด้วยเลย
กินข้าวอิ่มเลย กินอยู่เพื่อนป้าบัวกิน
เดี๋ยวให้ปิ้งให้
หมูแดงหมูแดง อืม หมูแดงหมูแดง เฮ็ดลูกมันข้าวลูก
พ่อจะอยากต้ม
ต้มปลาคอแล้วพอโต ต้มชะแม่บดแดงมาแล้วพอโต
มันเขะแล้วฮะลูก
ไอ้ไรคุบบริคือไรคุบอันปาน ดุกเลยไอ้บริคือไรคุบปลาข้อได้ คุบปลาดุกนะ อืม ปลาดุก ปลาดุกปลาดุกนะ เหมือนปลาดุกพันปลาดุกนะ แจ่วกินเนาะ แจ่วกินกับผักกับหญ้าปิ้งกินนะมันไม่ได้เป็นแต่กินได้จ้อยเฮ็ดแห้งๆเอาเฮ็ดมันยังลูกนะ เฮ็ดมันก็ลูกนะ ฮะ แต่น เอาให้อาเบิดบ่บัดนี้ ฮะ ให้อาบ่ ปุ๋ยนี่กะ เสนอหน้าตลอด เนาะ เนาะวัดเนาะ อืม
ไปเยี่ยมมากกัน
อืม ว่าจะไปชักยาไอ้ทิศไอ้ทิศอ่าเห็นเพิ่นมากอ่าแล้วกันป๊บตะพื้ตะพื้
มา
เอาไปมาแล้วโทรมาซักลูกได้ซักกันลุงมัน <laughs> ให้ไปซื้อยาให้กิน
กินยาไง
กินแบบเบิดยากับไข่ให้โตยได้ แล้วกันยาให้ซักเอา ลูกบ่ซักจะเฮ็ดลูกจะเหยียบ นั่นนั่นนั่นอ่ะ
น่ะเอาไปคั่วใส่ตู้เย็นจะอยากต้มก็ต้มตัวนึง
ต้มใส่ผักกระเยงที่เฮ้ย
ทางแม่มันก็ตายอะนะ
อ่าฮะฮะ เออเออเอออ่าอ่าให้ไอ้คุ้มไปคั่วอ่าอ่า อ่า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  มันบ่ยอม มันว่าของอา
ลูกแบ่งหุ่นไปตู้เจียวน้ำก็ได้
ว่าของ มันว่า ให้ให้ไอ้คุ้มเฮ็ดได้ลูก ให้ไอ้คุ้มเฮ็ดได้ลูก ให้ไอ้คุ้มเฮ็ดได้
ตัวสีคั่วป่ะจ๊ะ
ให้ไอ้คุ้มเฮ็ดปะ เอา สิให้เรายังบ่ดิ อ้าไปหยิกขามึงเนี่ย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดบ้า
มาพี่ลงมาพี่มาพี่
เฮ็ดแต่เช้านั่นน่ะลูก
ไปไปไปกินปิ้งหมูนะแม่จอยปะ ไปไปเออเออไปกินปิ้งหมูนะแม่จอยปะ เอามานี่มึงหยุดได้เนาะคุม วันจันทร์
ว่านี่มันโคกเฮาไว้
เหรอ <laughs> บอกว่าจะคบไอ้คุมเห็นยัง ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่นว่า เฮ้ยหมาน้อย
งานกัน
คนแล้ว
<laughs> ควันมัน
คนเจ้ามาอยู่ซะ
ถ้านั่งเพิ่น
หมูกิน
ไพ่ไพ่ดีดใช้ขาได้หรอก
ถ้าตัวอยากตัวก็ต้มเอาตัวหนึ่งตัวหนึ่งจงมันหายไอ้ตัว
กัดกันนะ
อืม อันนั้นจะไปลมก้นอา
เมืองแม่ดักแล้วนะ ห้องแล้วมานั่งน้ำนะ
อืมบลมก้นอาหรอก พอดีแล้วอานั่งลานแล้ว <laughs> ตั้งเลยมาหน่อยเลย
มาเอาค้อนหมูอ่ะ ขับใจ
ใจใจ มาพี่มาพี่ไว้มันควันไว้ มาถ่ายอยู่พี่ไว้
เมื่อยบ่หันบ่มั่งเด้อบ่ได้เข้าไปเลยเพิ่นได้น้อยได้หลาย
อืม เราว่าตัวใหญ่กูมูอุ้ยลูกเปียกทานไทยได้ลูก ตัวใหญ่กูมูมันตายหรอกแกงกินเพิ่นว่าว่านี่เพิ่นอันแกงสู้อันในดองเพิ่นกินเนาะ
เมื่อยเด้
ในดองใหญ่แวน
นั่งอยู่นี่ก็ตายไปแล้ว
เพิ่นแล้ว
ได้ลองเพิ่นมาบ่
เอามาแล้ววัน
อืม
มาเล่าเรื่องเล็กหน่อยเขานะ บัดเท่านี้ได้คนว่า แล้วตาว่าเอาว่าปลาเอาอยู่อ่ะ ไว้ในคุกบอกบอก พี่พี่พี่มาเบิ่งพี่พี่ หุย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  หุยหุยหุย หุยหุย ใส่สีเขียวงามใช่วะ คือบ่ใส่เกิบบ้า ระวังมันตำตาเด้อ ระวังมันตำตาเด้อ มันไปเดี๋ยวไปจักนี่ นี่ สองอ่ะนี่สองอ่ะนี่สองอ่ะ
ไปได้
ป๋า
ปะ
อืม
แบบนี้
อืม
เทพหาปะ
อืม ระวังมันตำตาเด้อปุ๊บ อืม
ไปไป
อืม
อี
ป๋า
ไป
อืม
ไม่ตายแค่
หนึ่งก็คักได้น้อยเนาะ หนึ่งเป็นโตได้เนาะจอย ปลาดุกปลาดุกกันนะมันปักมือได้ลูก ผีมาเบิ่งผีมาเบิ่งผี มาเบิ่งปลา
ตาย
อืม ระวังมันโดดตำตาเด้อ ว้าตำตา
ว้าวอะไร
อืม อืม
มาเลย
อืม อุ้ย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  เอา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  เอาอย่าเฮ็ดมันลูกอย่าเฮ็ดมัน เอามันสิโดดตามตาเพิ่น ฮะ ฮะ
จ้า
เป็นยังมันเป็นยัง
ปลาไป
ปลาปลา
ปลา
อ่า
ปลาไม่ได้
อ่าอันนั้นปลาดุกก่อน อ่าอันนี้ปลาคอ ปลาช่อนนั่นเอง
ไป
ปลาช่อน
ไปปลา
อืม อืม no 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 บอกขึ้นทางนี้ล้มล้มล้ม ล้มทับหัวตายลูกเห็นพ่อเห็นแม่ ฮะ เห็นยัง เห็นยัง ฮะ เห็นยังเห็นยัง
ปลาปลาอะไร
อืมปลาแล้ว
ปลา
อืมปลา
ปลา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 
ปลาปลาปลา
ปลา
อืมปลาดุก
ปลาเจ๊
ปลาดุก
นุ
ปลาดุก
ปลาดุก
อืม
เอ๊ะขึ้นนะ
ปลาดุก
ขึ้นขึ้นนะ
ขึ้นไปยังขึ้นไปยัง
ขึ้นขึ้นไป ขึ้นไป
อืม
ขึ้นไป
ขึ้นไป โอ้กันสีเอาไว้อันนั้นก็ ไว้พัดก็ปลาคอ
ปลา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 
พัดพริกแกงไงแซ่บได้ ทอดและทอดแล้วกับ
ปลา ขึ้นนะไป
อืม
ขึ้นไป
ทอดทอด เป็นชิ้นแล้วก็
อ่า ขึ้นไป
เอามาพัด
อ่าขึ้นนะ
ฮะ
ขึ้น ขึ้น
ขึ้นไปใช้
ขึ้นไปตั้ม
ไปใช้
เต็ม
อืมทิ้ง กระดาษทิชชู่
เดียว
ชู่ เอาหมูแดงหมูแดงหมูแดง อย่าเฮ็ดนะ เดี๋ยวอาสิไปค้างไว้
ขึ้นไปนะ
อืมงามปะ
ไปเป็น
งามไหมงามไหม
ปลามา
งามไหม
ปลา
โดยดก อุ๊ย
ปลา
อืมมันโดดตามตาเด้อ
ปลา
ตามตาปั่วเด้อ
ปลา
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ปลาปลาไม่ไปได้ ปลาไปเยี่ยม
อืม
ปลาไปยี่
ปลา ปลาข้อ
ก็
ข้อ ต้มปลาช่อน
ดึงไปที่
วายวายบางเนี่ยบางเนี่ยเนี่ยมันลอยน้ำนะอุ้ยอุ้ยยัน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  หยัง <laughs> เห็ดหยังวะ เดี๋ยวมันโดดออกนะฮะ โดยโดย อย่างอย่าง
ปลา
<laughs> ขึ้นนั่งวะตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึงตะ <laughs> ลานเลย รอหน่อยเอ้ย เด็ดหยัง อย่าเฮ็ดได้เหยียบหมาเด้อหมากัดเด้อ อย่าเหยียบมันเด้อ มาเฮ้ยมานำอาไว้ ป้าไปกินข้าวปะ กินข้าวน้ำแม่จ้อยปะ กินบ่ข้าวนะ กินบ่ข้าว กินไหม ฮะ บ่อยากใช่บ่ ฮะเสียงยังนะ ฮะ
นั่นที่
ยันเด้ เสียงยังต่ำบ่ หึ
ป้า
ปลาไง
ป้า
อืม ย่านบ่
ติดติด
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 อ่ะตึ๊ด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 อ่ะ ย่านบ่ย่านบ่ ย่านบ่ อีหลาย่านบ่ลูก ฮะไอโมหัวยัง ไอโมหัวยัง ถามดูไอโมหัวยัง โอ้ยยังเมื่อแล้วงอกงอกงอกเมื่อแล้ว ไม่ใช่นะลี่อ๋อ ไปฟอดอย่างหันบอกกัน ฮะ มาใส่ตูดในอาเบิ่งเนี่ย ใส่ตูดใส่ตูดให้ดูหน่อยมาแม่หมดได้ลูกนะมันกัดได้หามาพี่ไว้ ไว้หมดได้หมดอยู่เพื่อนเจ้าหลายใช่ไหมนะ มาไว้ มาพี่ไว้มาน้ำมาไว้ เนี่ยหมดหลายใช่บ่ หมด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  ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ มาแม่หมดกัดคือว่านี่นะหมดกัดคือว่านี่นะ หมดกัดใช้วานนี่ ฮะ เอียเอียขี่ได้นะ no no มาหาพี่ไว้ มาพี่ มาหาพี่ไว้ no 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 ขี่ขี่แน่นกหน่อยนก แน่นกมันเดียวบางอย่างนะ หืม เฮ้ย หา ทีมเมีย บลุทีมเห็นยัง ไปโอเคสปาลงไว้คลิปนี้สะท้อนกันสิขอจบคลิปไปแล้วเนาะคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สะท้อนคือเก่าเด้อเนาะ ขอบคุญขอบคุณทางป้าเพิ่นหลายๆที่เอาปลาให้พ่อแม่พี่น้องเลย ปลาคอกับปลาดุกเพิ่นไปดูดน้องมา เพิ่นเอาให้แล้วเนาะ สบายดีและสวัสดีวัตถุทุกคนเด้อเนาะที่เขามารับชมคลิปของสะท้อนกะ ที่บกขามโฆษณาก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีบัดทุกทุกคนเนาะ